เราทุกคนคงคุ้นเคยกับประโยคยอดฮิตอย่าง ฉันไม่มีเวลาที่มักจะใช้เป็นข้ออ้างในการไม่ทำสิ่งสำคัญต่างๆในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย หรือการใช้เวลากับครอบครัว ในอ่านมาเล่า EP นี้ เราจะมาชี้ให้เห็นว่าประโยคนี้เป็นความเข้าใจผิดโดยสิ้นเชิง ความจริงคือเราทุกคนมีเวลาเท่ากันหมดทุกวินาที เนื้อหาในคลิปนี้มาจากหน้าเว็บไซต์ของคุณ Scott H. Young บทความเรื่อง How much time do you have? ในบทความได้อธิบายถึง การไม่มีเวลาไม่ใช่เรื่องจริง และเราได้สรุปเนื้อหา ผ่านการเล่าแบบยกตัวอย่างให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น ผ่านเรื่อง กระเป๋าเงินที่บรรจุเวลามาลองฟังกันดูค่ะ ลองจินตนาการถึงโลกที่เวลาไม่ใช่สิ่งที่เป็นนามธรรมอีกต่อไป แต่กลับกลายเป็นสกุลเงินที่จับต้องได้ นึกภาพว่าเช้าวันหนึ่งคุณตื่นขึ้นมา และพบกระเป๋าเงินใบพิเศษที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันไม่ได้บรรจุธนบัตรหรือเหรียญ แต่กลับบรรจุ เวลาจำนวน 24 ชั่วโมงพอดิบพอดี ซึ่งถูกแบ่งย่อยออกเป็นนาทีและวินาที พร้อมให้คุณได้ใช้จ่ายตลอดทั้งวัน นี่คือของขวัญที่พวกเราทุกคนได้รับเท่าเทียมกันทุกเช้า ไม่ขาดไม่เกินแม้แต่วินาทีเดียว เรื่องราวของเราเริ่มต้นขึ้นในเช้าวันหนึ่งที่ดูเหมือนจะธรรมดา แต่กระเป๋าเงินใบใหม่ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป ตัวเอกของเรื่องเริ่มจ่ายเวลาของเขาสำหรับกิจกรรมต่างๆ บัญชีรายจ่ายในช่วงเช้าของเขาเป็นดังนี้ ดูโฆษณาระหว่างรายการทีวีตอนเช้า จ่ายไป 16 นาที ตอบอีเมลที่ไม่สำคัญ ซึ่งหากใช้โทรศัพท์คุยเพียง 6 นาที ก็คงจบเรื่องไปแล้ว จ่ายไป 30 นาที หลังจากจ่ายค่ากิจกรรมเหล่านี้ออกไป เขารู้สึกได้ถึงน้ำหนักที่เบาลงอย่างน่าใจหาย ในกระเป๋าเงินใบนั้น ราวกับว่าพลังชีวิตของเขากำลังรินไหลออกไปกับเรื่องไร้สาระ ความคิดนั้นกระตุกให้เขามองไปที่กระเป๋าเงินใบเก่าของเขาที่วางอยู่ข้างๆ ใบหนึ่งบรรจุอำนาจในการซื้อหา อีกใบหนึ่งบรรจุอำนาจในการดำรงอยู่ แล้วเหตุใดเขาจึงใช้จ่ายมันต่างกันราวฟ้ากับดิน ณ จุดนั้นเองที่เขาก็ตระหนักรู้ถึงบางสิ่งที่สำคัญ เขาคิดถึงอีเมลฉบับนั้นที่เขาเพิ่งจ่ายเวลาไป 30 นาที ทั้งๆที่สามารถใช้เวลาเพียง 6 นาทีในการโทรศัพท์คุยให้จบเรื่องได้ หากเรื่องนี้เป็นการใช้จ่ายด้วยเงิน มันก็ไม่ต่างอะไรกับการได้รับส่วนลดถึง 80% ซึ่งเป็นข้อเสนอที่ใครๆก็ต้องรีบคว้าไว้ หากเป็นเงิน เราคงรีบคว้าโอกาสที่ได้ส่วนลด 80% ทันที แต่ทำไมกับเวลาเราถึงยอมจ่ายราคาเต็มอย่างง่ายดายเช่นนี้ คำตอบซ่อนอยู่ในธรรมชาติของมนุษย์ เราฟุ่มเฟือยกับเวลา เพราะเราไม่เคยสัมผัสก้นบึ้งของความว่างเปล่าของมัน เราทุกคนเคยรู้จักความจน แต่ไม่เคยมีใครได้ ลอง ตาย เราจึงใช้จ่ายเวลาด้วยความเชื่ออันไร้เดียงสา ว่ามันจะถูกเติมให้เต็มเสมอในรุ่งเช้าของวันใหม่ และความตระหนักรู้อันลึกซึ้งนี้ได้เปลี่ยนมุมมองของเขาไปตลอดกาล มันเปลี่ยนวิธีที่เขามองโลก และวิธีที่เขาตอบสนองต่อคำขอจากผู้อื่น บ่ายวันนั้นเพื่อนคนหนึ่งโทรมาขอความช่วยเหลือจากเขา แต่แทนที่จะตอบตกลงโดยอัตโนมัติเหมือนเช่นเคย ครั้งนี้เขาหยุดคิดและพิจารณา ต้นทุนทางเวลาที่ต้องจ่ายออกไปอย่างรอบคอบ นี่ไม่ใช่เพราะเขาไม่อยากช่วยเหลือเพื่อน แต่เป็นเพราะเขาเข้าใจแล้วว่า การช่วยเหลือไม่ใช่ของฟรี เมื่อมันต้องแลกมาด้วยเวลาของเขาเอง เขาต้องรู้สึกว่าสามารถให้เหตุผลกับต้นทุนที่ต้องจ่ายไปได้อย่างสมเหตุสมผล แนวคิดนี้ขยายไปสู่ทุกการตัดสินใจในชีวิต เขาเข้าใจสัจธรรมที่ว่า เราไม่เคยต้องทำอะไรเลย เราเลือกที่จะทำสิ่งต่างๆ เพราะเราต้องการผลลัพธ์ที่ตามมาต่างหาก ตัวอย่างเช่น เราเลือกที่จะไปทำงาน เพราะเราไม่ต้องการที่จะยากจน ความจริงข้อนี้ลึกซึ้งไปถึงแก่นของการดำรงอยู่ แม้แต่การหายใจก็ไม่ใช่ภาระหน้าที่ แต่เป็นทางเลือกที่เราเลือกทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อแลกกับผลลัพธ์ที่เรียกว่าการมีชีวิตอยู่ การทำความเข้าใจว่าทุกอย่างคือทางเลือกนี้เองที่เป็นกุญแจสำคัญสู่การใช้เวลาอย่างมีสติและคุ้มค่าที่สุด การเปลี่ยนแปลงกรอบความคิดส่วนตัวนี้นำเขาไปสู่บทสรุปสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเกี่ยวกับธรรมชาติที่แท้จริงของเวลา เมื่อสิ้นสุดวัน ตัวเอกของเรามองดูกระเป๋าสตางค์เวลาที่ว่างเปล่าของเขา เขานึกถึงคำเปรียบเปรยที่ว่า เวลาเปรียบเสมือนสายน้ำที่ไหลไปข้างหน้าเสมอ และสักวันหนึ่งสายน้ำนี้จะหยุดไหลสำหรับเราทุกกะ นา เราต้องทำในสิ่งที่สำคัญ ตอนนี้ เพราะเมื่อเวลาของเราหมดลง เราไม่สามารถกู้ยืมหรือหามาเพิ่มเพื่อชดเชย การขาดดุลทางเวลาได้อีกต่อไป ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณเผลอคิดว่า ฉันไม่มีเวลาพอ จงหยุดและบังคับตัวเองให้เปลี่ยนประโยคนั้นเป็น สิ่งนั้นยังไม่สำคัญพอ การยอมรับความจริงข้อนี้อย่างซื่อสัตย์คืออิสรภาพที่แท้จริง จากการไล่ล่าเวลาที่ไม่สิ้นสุด และนี่ก็คือเรื่องเล่าที่สรุปให้เข้าใจ ให้เวลาของเราให้ชัดเจนมากขึ้น เรามาสรุปข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ ข้อคิดแรกคือ เมื่อเราพูดว่า ไม่มีเวลา ความหมายที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ก็คือ สิ่งที่เราเลือกที่จะไม่ทำนั้น มันไม่สำคัญพอสำหรับคุณ หากสิ่งใดสำคัญกับเราจริงๆ เราจะหาเวลาให้กับมันได้เสมอ มันเป็นเรื่องของการจัดลำดับความสำคัญ ไม่ใช่การขาดแคลนเวลา ข้อคิดที่ 2 เวลาและเงิน เป็นทรัพยากรที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน แต่มีความแตกต่างที่สำคัญอย่างหนึ่ง ซึ่งทำให้เวลามีค่ามากกว่าเงินมหาศาล คือเงินเมื่อเสียไปแล้วยังสามารถหามาใหม่ได้ แต่เวลาเมื่อเสียไปแล้วไม่สามารถหาคืนมาใหม่ได้ ข้อคิดที่ 3 ทุกการกระทำล้วนมีต้นทุนเวลาซ่อนอยู่ เมื่อเราตระหนักว่าทุกการกระทำมีต้นทุนเวลา คำถามที่ตามมาคือ ใครเป็นคนตัดสินใจจ่ายต้นทุนนั้น คำตอบก็คือ ตัวเราเอง ข้อคิดที่ 4 ความเข้าใจผิดที่ทำให้เราใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไม่ต้องการ คือความคิดที่ว่าเราต้องทำสิ่งต่างๆ แต่ความจริงแล้วมนุษย์เราไม่เคยถูกบังคับให้ทำอะไร เราเพียงแต่เลือกที่จะทำสิ่งนั้นๆ เพื่อหลีกเลี่ยงผลลัพธ์บางอย่างที่เราไม่ต้องการ ข้อคิดที่ 5 แม้ว่าปริมาณเวลาของทุกคนจะเท่ากัน แต่คุณค่าของเวลานั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง คุณค่านี้ไม่ได้ถูกกำหนดจากตัวเวลาเอง แต่ถูกกำหนดโดยความสำคัญของสิ่งที่เราเลือกทำในเวลานั้นๆ ข้อคิดสุดท้ายที่สำคัญและควรตระหนักรู้อยู่ตลอดเวลาก็คือ เหตุผลสำคัญที่คนส่วนใหญ่มักใช้เวลาอย่างไม่ระวัง คือเพราะเราไม่เคยมีประสบการณ์ตรงกับการหมดเวลา จริงๆ ในชีวิตเราส่วนใหญ่เคยผ่านประสบการณ์ เงินหมด และเข้าใจผลลัพธ์ของมันดี แต่เราไม่เคยอยู่ในจุดที่เวลาหยุดเดิน จึงไม่สามารถจินตนาการถึงมันได้ แต่สิ่งที่อันตรายอย่างแท้จริงเกี่ยวกับความคิดแบบนี้ก็คือ มันทำให้เราลืมไปว่า วันหนึ่ง เราทุกคนจะต้องหมดเวลาลงจริงๆ และเมื่อวันนั้นมาถึง เราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไข หรือขอเวลาเพิ่มได้อีกแล้ว เราหวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้ จะทำให้คุณฉุกคิดเรื่องเวลาของคุณนั้นมีค่าและสำคัญมากแค่ไหน การปรับเปลี่ยนความคิดเล็กๆ น้อยๆ นี้ อาจจะช่วยทำให้คุณตระหนักถึงสิ่งที่คุณควรให้คุณค่าอย่างแท้จริง และเริ่มใช้เวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดได้อย่างคุ้มค่าที่สุด แล้วกลับมาพบอ่านมาเล่า EP ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ